เรามาชิมปลากระพงนึ่งซีอิ๊วสิคะว่าจะอร่อยแค่ไหน สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะสิ่งที่เตรียมไว้ก็มีปลากระพงค่ะวันนี้ปลากระพงตัวใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็กระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงเหลืองแล้วก็ขิงผักต้องโอแล้วก็ต้นหอมค่ะ มาปอกขิงนะคะ ใช้ช้อนขูดค่ะ จะทำได้ง่ายกว่าใช้มีดค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ได้ขิงที่เราปอกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปหั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดปลากระพงกันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนำไปนึ่งค่ะ เราก็ได้ปลากระพงที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาบั้งปลากระพงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำขิงลงไปวางก่อนค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็นำปลาที่เราเตรียมไว้ลงมาวางค่ะ เราก็ได้ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งค่ะ แล้วเราก็นำจานปลาที่เราเตรียมไว้นะคะลงมาวางในซึ้งค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งปลากันนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำปลาที่เราเตรียมไว้ลงมานึ่งค่ะเราจะนึ่งไว้สิบสองนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ขณะที่รอปลานึ่งเดี๋ยวเราไปทำน้ำ ซีอิ๊วราดปลากระพงค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ให้น้ำมันเดือดเลยนะคะเดือดได้ที่เลยค่ะ แล้วก็นำขิงที่เราซอยไว้ลงไปค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักต้องโอค่ะแล้วก็พริกที่เราซอยไว้ค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมสองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนแล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แล้วก็รสดีนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำด้วยกันนิดนึง ผัดแค่พอสลบก็พอนะคะ ชิมให้ได้รสนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปราดปลากระพงค่ะ แล้วเราก็นำน้ำซีอิ๊วที่เราผัดไว้มาราดตรงตัวปลาค่ะ ค่ะและเราก็นำกระเทียมที่เราซอยไว้นะคะมาวางจัดแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็นำพริกที่เราซอยไว้ค่ะมาจัดแต่งให้สวยงามนะคะ ต้นหอมค่ะ จัดแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ผักตั้งโอค่ะ เราก็ได้ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ